สวัสดีครับส่องชัดๆวันนี้กับ เหรียญหลวงพ่อพัฒน์ ปุญญกโม วัดห้วยด้วน จังหวัดนครสวรรค์ เหรียญรุ่นนี้มีชื่อรุ่นว่า เพชรสยาม เรามาดูรายละเอียดของเหรียญรุ่นนี้พิมพ์นี้กันเลยครับ เบื้องต้นครับเราดูถึงความคมชัด ผิวพรรณของพระ มิติของพระ ด้านหน้า ด้านหลัง ด้านข้าง ต่อจากนั้นครับเรามาส่องชัดๆกันครับ เบื้องต้นครับเราดูไปที่บริเวณใบหน้า การแกะนั้นจะพิมพ์คมชัดเหมือนตัวจริงที่สุด บริเวณดวงตาทั้งสองข้างจะเป็นเม็ด ความละเอียดอ่อนช้อยด้านใน เส้นเสี้ยน ให้เราจับสังเกต เรียวเล็กและคมมากเหมือนลายลูกน้ำ กลีบเปลือกตาบนและเปลือกตาล่าง จะเป็นเส้นและคม นูน ช่วงระหว่างโหนกคิ้วทั้งสองข้าง เป็นเส้น รอยหยักบนหน้าผาก รอยเหี่ยวย่น เป็นมิติเป็นร่อง เส้นเสี้ยนในพิมพ์ คมชัด เหนือบริเวณหน้าผาก จะเห็นเส้นไรผมเกศาทั้งหมด โดยรอบ โหนกแก้ม นูนและมีเส้นเสี้ยน บริเวณจมูกจะโด่ง สวยได้รูปแบบชมพู่ รอยเหี่ยวย่น ร่องปาก เสมือนจริงทั้งหมด รอยยุบใต้คาง รอยเหี่ยวย่นช่วงคอ รูปกระเดือกและไหปลาร้า เส้นเสี้ยน จะวิ่งทั้งหมด กลีบริ้วจีวร และสังกติจะมียัน นูนขึ้นมา บริเวณโดยรอบ ลายกนก ร่องนั้นจะลึก ให้เราสังเกตลักษณะจะเป็นแบบ หัวพญานาค ร่องหูเหรียญด้านบน หูตัน ร่องจะเบ้าลึก หัวพญานาค ลาย จะร่องลึกทั้งหมด ต่อจากนั้นเราดูโค้ดเล็กน้อย และพื้น จะเป็นเลขเก้าไทย เรียวเล็กคมชัดทั้งหมด เส้นจะเรียวคมมาก ต่อจากนั้นเรามาดูด้านหลัง เริ่มจากด้านบน การปั๊มกระแทกด้านหน้าสู่ด้านหลัง จะมีปิ้นขึ้นตั้งขึ้นสอบ ขอบสันของเหรียญ โดยรอบ ต่อจากนั้นเรามาดู ด้านหลังจะเป็นองค์พระยาครุฑ ตาครุฑจะนูน จมูกครุฑและปากจะนูน เส้นรายละเอียดจะคม มือที่กางออกไปจะเป็นปีก ขน เส้นจะนูนเป็นลำดับ เป็นมิติ ทรงเครื่องของครุฑ ความละเอียดและอ่อนช้อยของเนื้องาน ต่อจากนั้นเรามาดูอักษร เส้นจะนูนตั้งขึ้นเป็นเหลี่ยมแท่ง ชื่อหลวงพ่อ ชื่อรุ่น ชื่อวัด อักษรจะเป็นแท่งทั้งหมดและนูนขึ้น เส้นพื้นเหรียญจะเป็นศาสตร์เสี้ยนทั้งหมด ตัวโค้ดเป็นลักษณะพิเศษ เรียวคมเล็กและคมชัด เลขอักษรไทยคมชัดเรียวลึก ร่องขอบจะลึก เส้นจะซ่อนอยู่ข้างในต่อจากนั้นเราดูขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญ พลิกด้านขวามือเริ่มจากด้านบน ขอบตัดจะเป็นลักษณะนี้ ต่อจากนั้นเรามาดูด้านซ้ายมือ เริ่มจากด้านหน้าเหรียญพลิกด้านซ้ายมือ นี่คือลักษณะของขอบตัดของเหรียญรุ่นนี้ พุทธคุณรุ่นนี้จะโดดเด่นเรื่องเมตตามหานิยม เสริมสร้างบารมี หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่ โดยมีพญาครุฑอยู่ด้านหลังเหรียญ เพื่อเป็นการคุ้มครองช่วยเปิดทางในการทำอาชีพ หนุนดวงชะตาสำหรับผู้ที่สวมใส่และดีขึ้น ให้ขจัดปัดเป่าในสิ่งที่มีอุปสรรค รวมทั้งแคล้วคลาดดี สามารถนำเหรียญนี้ไปทำน้ำมนต์ได้ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการสร้างคลิปให้กับผมด้วยนะครับ หรือเข้าไปในช่องของ YouTube พิมพ์คำว่า Z ใหญ่ W O M Z ใหญ่ W O M ห้าสี่ห้าเก้าห้าสาม จะเจอรายละเอียดของการทำคลิปพระก่อนหน้านี้ทั้งหมด สำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ